เกิดอะไรขึ้นเลือดเต็มหน้าใหม่ดาวิกา ทำไมดูสวยแบบหลอนๆ ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ช่วงนี้หยิบจับใส่ชุดอะไรก็ปังเป็นกระแสฮือฮาอยู่ในสื่อเสมอ ซึ่งเจ้าตัวก็อยากให้แฟนๆได้เห็นหลายลุคหลายสไตล์ เห็นเธอในหลากหลายมิติจะหวานก็ได้แซ่บก็ดี จะเท่ๆคูลๆก็เข้ากันกับเธอไม่น้อย ซึ่งล่าสุดสาวใหม่ได้ปล่อยภาพสวยๆที่สวยเป๊ะทั้งหน้าตาทรงผม แต่พอเลื่อนดูรูปถัดๆไปกลับเป็นภาพน่ากลัว เลือดสีแดงเต็มตัว ซึ่งแท้จริงแล้วภาพเหล่านี้ น่าจะมาจากส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี เพลงที่สาวใหม่ไปเล่น ประกบคู่กับพระเอกอย่างกลัฟคณาวุฒิกับเพลงที่มีชื่อว่าเจ้าอารมณ์ของสแตมฟีเจอริงกับเปาวลี ซึ่งงานนี้จะเป็นยังไง สิบหกนาฬิกาวันนี้ ต้องรอติดตามชมกันค่ะ เพราะสาวใหม่ยังได้ฝากบอกอีกด้วยว่ารูปหลังๆเกิดอะไรขึ้น สี่โมงเย็นวันนี้ รู้กันค่ะ